อันนี้มันเป็นอะไรนะครับพี่ เป็นอุโมงค์ใช่ไหม
เป็น มันจะมีอุโมงค์ต้นไม้
ครับ
ไอ
โอ้ต้นสนวนใหญ่มาก
เป็นเส้นทาง เป็นเส้นทางที่เข้า <laughs> สงสัยเจอทางตัน
อันนี้คือเป็นเส้นทางเดินชมป่าเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แต่ปกติมันคือกิ่งไม้มันลงเรื่อยๆ
ครับ
ก็จะมีการ เข้าเคลียร์ <laughs> ผลของการบ่เสียที่ <laughs> คุณดัน <laughs>
โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก
ค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์ฮะ
นี่ต้นจะมี ค่ะต้นกระบอก
โอ้
กระบอกใหญ่
ต้นจะบกงามฮะ
กระบอก
นี่คือป่าดงดิบนะเนาะ เป็นป่าดงดิบ
ค่ะเป็น โอ้เป็นป่าดิบแล้ง
บ้านเราอ่ะ ครับ ป่าดิบแล้งเนาะ
ดิบแล้ง
ครับ
คือ จะไม่มีโกลนเลยจะเขียวทั้งปี
ครับ
จะผลัดเปลี่ยนกัน ต้นหนึ่งร่วงต้นหนึ่งก็ยังอยู่
ครับ
มันก็จะเขียวอยู่อย่างนี้ทั้งปี
อืม
มีผืนเดียวนี่แหละแถวนี้นอกนั้นก็จะเป็นโคกธรรมดา
อ๋อ
ป่าโคกเก็บเห็ดธรรมดา
ครับ โอ้โห คือแบบนี้หาชมได้ยากเนาะ
ค่ะ เย็นเย็นมากเลยข้างใน
โอ้โหนี่อุโมงค์ต้นไม้สวยงามมาก
มีอุโมงค์ค่ะ
อันนี้มันเป็นทางเกวียนหรือเปล่าหรือว่า
เป็นทางเก่าทางเกวียน
เออทางเกวียนเก่าเนาะ
ค่ะทางเกวียน เนี่ยอุโมงค์ต้นนี้เขาต้น3,000 ตา
อ๋อ3,000 ตา
ค่ะ3,000 ตา เป็นไม้มงคล
ครับ
มีหลายคณะนะที่มาแล้วเขาขอไปปลูกเพราะว่า
ครับ
ไม้มงคลคือ มีหูมีตาเยอะ
ครับ
นี่ไก่ป่า เขี่ยอย่างนี้ไก่ป่าเยอะเหมือนกัน
มันมีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่นี่นอกเหนือจากไก่ป่าแล้วฮะมีอะไรบ้างนะฮะ
ไม่มีสัตว์โตนะมีพวก
อ๋อ
กระรอกกระแต
ครับ
กระต่ายอะไรแบบนี้ธรรมดาไม่มีสัตว์ตัวใหญ่
อืม โอ้ต้นสนวนเยอะเลย
ค่ะ
โอ้ดูต้นสนวนฮะ
อันนี้
อันนี้ต้น
เปลือยต้นเปลือย
เปือย โอ้หาชมได้ยากนะต้นเปือยนี่เนาะ
อินทนินบก
เออ ต้นใหญ่ขนาดนี้หาดูได้ยาก
ค่ะ
แต่จะบกนี่เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะค่ะ ค่ะ
อืมฮะ เคยมีคนมาถ่ายไหมพี่
ไม่ค่อยนะคะ
มันทำไมรู้จักกันจริงเนาะ
ส่วน ค่ะ
อืม ประมาณกี่กิโลครับพี่จากที่นี่มา จากที่เราเริ่มต้นตั้งแต่จุดฐานที่เดิมมาที่นี่ประมาณ
ที่เดิมประมาณ2 กิโล
2 กิโลเนาะ
ค่ะค่ะ2 กิโล
โอ้นี่ฮะ
ปกติถ้าแจ้งว่าจะเข้าป่าก่อน
ครับ จะได้เตรียมไว้
ค่ะเขาจะเคลียร์
ไม่แต่เราดูอย่างนี้แหละเป็นแบบธรรมชาตินี่แหละของแท้เลย
เข้าเคลียร์ มัน
โอ้
มีหนามมีอะไรเขาก็จะริดก่อน
ครับ
มีกิ่งไม้ตกเขาก็ตัดก่อน
สวยงามมาก
ค่ะ
แต่ผมเห็นแล้วละลานตามากเลยเนี่ย
<laughs>
เนาะ
ค่ะ
คือ ถ้าไม่หวงแหนไว้นี่ลูกหลานหาชมได้ยากจริง
ไม่เหลือ
แบบเนี้ยเนาะ
ไม่เหลือค่ะ
แล้วยิ่งไม้ใหญ่ๆเนี่ยไม้พยุงไม้
ค่ะ
จะบกอย่างเงี้ย
มันจะมีเป็นโซน
ครับ
ไอ อย่างพยุงอย่างเงี้ย ถ้า
อ๋อ
มีต้น เขาขึ้นตามรากตามอะไร
ครับ
มันจะเป็นกลุ่มเป็นโซน
อืม
นะ
โอ้นี่ฮะ
นี่ จะบก
สวยงามนะ
ค่ะ
ดูความสูงของ
ต้นไม้ใหญ่ นั่นแหละ
สวยงามจริง อืม นี่เป็น โอ้นี่ใช่ไหมฮะ3,000ตา
3,000 ตาอุโมงค์3,000 ตา
มันเป็นดอกไม้ใช่ไหมหรือว่ามันเป็น
เป็น ไม่มีดอกอะค่ะ
อ๋อ อืม โอ้นี่ไม้พยุงหรือเปล่า พยุงนะ โอ้ ประมาณ 1,200 ไร่
ค่ะ
โอ้ หาชมได้ยากนะฮะ
นี่แต่ก่อน
โอ้ดูเนี่ย
บริเวณนี้ถูกถางเตียน นี่มะกรูด
สมุนไพรนี่เยอะมากเลยนะเนี่ยเนาะ
เยอะค่ะเยอะเร็วเร็วนะนี่
โอ้เนี่ย ครับโซเรลเนี่ยโอ้
ค่ะ
คนเขา หาซื้อจนนี่
ค่ะ มีนักศึกษามีอะไรมาขอเข้าเรื่อย
ครับ
มาขอไปทำ
วิจัยเนาะ
วิจัย
โอ้ เดินคนเดียวนี่กล้าเดินไหมพี่
คนเดียวก็เดินนะคะ
อ๋อแต่มีหลงมานั่นนี่เนาะ
เพราะ
มี
มันหลงเหมือนกัน
อ๋อ แต่ถ้าเดินอย่างเงี้ยอาจจะไม่หลงตามทางเนาะ
เพราะว่าเกิดที่นี่เนาะก็หาของป่าที่นี่ก็เลยชิน
ครับ อืมเดี๋ยวนี้เขามี การขออนุญาตให้ เขาเรียกอะไรอนุญาตให้คนเข้ามา หาของป่าไหมพี่
ก็หาเป็นปกติค่ะ
อ๋อก็คือใช้ประโยชน์ร่วมกันได้
ไม่ได้ห้าม ได้
ที่อื่นก็เหมือนกัน
ค่ะค่ะ ไม่มีห้ามไม่มีอะไร
เพียงแต่ว่า ห้ามเอาไม้ใหญ่ออก
ใช่ใช่
อืม โอ้นี่ฮะ นี่จะเป็น3,000ตาเนาะ
3,000 ตา
โอ้นี่สวยงามเลย 3,000 ตา สวยงามเลย อันนี้จะเป็น
เป็น กุฏิของ
ฐานที่สองสัตว์ป่า
ค่ะ
ฐานที่หนึ่งเป็นฐานสมุนไพรเนาะ
สมุนไพรค่ะ
นี่จะเป็นฐานที่สอง
ค่ะ สัตว์ป่า
โอ้ดูไม้พยุงฮะ โอ้มาก โอ้นี่ มาชมหรือยัง โอ้ ต้นสนวน
อยู่
โอ้ 1,000เท่าไหร่นะครับเจ๊1,387 ต้นเนาะ ประมาณ2 กิโล โอ้นี่ไกลเหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
12 นาทีนะเนี่ยกับ13 นาที
การก็ตีเบอร์ครับ
อันนี้มั่นใจว่าตีครบไหมฮะ
ยังไม่พบครับ
ยังไม่ครบเนาะน่าจะเยอะกว่านี้
บอกว่ายังไม่พบเลย
เพราะมันโตเรื่อยๆไงเนาะ
ก็เจออยู่เรื่อย
แบบโตเรื่อยๆ โอ้ 1,409 โอ้ จะหมด นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่มาทำแบบนี้นี่ก็หมดไปจริงๆนะเนาะ
ค่ะ
แล้วคนที่เอาไปก็คือเอาไป
หมดค่ะ
ทำฟืนอ่ะไม่มีประโยชน์เลย
12 นาทีเพราะว่าเราวิ่งไม่สะดวก
อ๋อ
วิ่งช้า จริงก็ไปแป๊บเดียว
ถ้าโดยคร่าวๆนี่ถ้า อันนี้วิ่งธรรมดานะประมาณ20 นาทีได้ไหมฮะ ประมาณนั้น
ค่ะประมาณ ตอนนี้กี่นาทีแล้วคะ
14 นาที
อ๋อ กี่นาที
14 นาทีครึ่งทางนี่ฮะ
ไม่เห็น จะถึงแล้วค่ะ
อ๋อ
นี่ถึงแล้ว
อืม
อึบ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 
อืม สุดยอดเลย อืม โอ้นี่ก็ลุยจริงๆนะเนี่ย
ฝืนมา
เขาใช้วิธีการนี่ลุยจริงๆเลย นี่ของแท้เลยนะของแท้เลย โอ
ประธานห้ามแล้
้
วแต่ที่ปรึกษาไม่ฟัง
นี่แหละสุดยอดเลยผมว่าเนี่ยของจริงเลยนะ เออได้เห็นอะไรแบบนี้
ประธานบอกหลายครั้งแล้วไม่เข้าหรอกไม่ได้เคลียร์
อ๋อ นี่ธรรมชาติเลย
ไม่เคลียร์ก็จะเจอแบบนี้แหละ
อันนี้บ้านอะไรนะฮะ
กุฏิค่ะ
อ๋อกุฏิพระเหรอฮะ
ค่ะค่ะเป็นวัดป่าเขตวัดป่าแล้ว
อ๋อ ยังมีพระมาอยู่ไหมฮะ
มีค่ะ
เคยมีสิ่งเร้นลับอะไรไหม เคยไม่เคยไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
อาจจะเป็นเจ้าของถิ่น
ค่ะ
ที่อยู่ดูแลมานานเนาะอาจจะไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นคนที่อื่นมาทำไม่ดีเนี่ยอาจจะมี
ค่ะ
คิดว่าเนาะ
ค่ะ
โอ้โหดู โอ้นี่เป็นวัดไหมฮะ
ค่ะเป็นวัด
เดี๋ยวมาทะลุถึงวัด วัดป่า
แต่ว่าตอนนี้ ท่านออกไปอยู่ นี่เป็นที่
อ๋อ คือมีจำนวนกี่รูปนะฮะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้อยู่หลวงพ่อรูปเดียวค่ะ
รูปเดียวเหรอฮะ
ค่ะ
อืม อืม อืม
ไปฝุ่น
อืม
ไปโน่นก็ไปโน่น
อืม แค่บางทีก็ วัดควรจะเป็นแบบนี้นะเนาะ ต้อง ผมไม่ชอบแบบนี้แหละ
วัดป่า ตอนคือหน่วยงานมาทีไรก็มาทักเพราะว่ามันเป็นเขตป่า ท่านก็เลยเนี่ยซื้อที่แล้วก็ตั้ง
อืม อ๋อ ก็คือมาสร้างตรงนี้
ค่ะก็เลยย้าย
ก็คือถ้ามันอยู่ในป่าจะผิดกฎหมายเนาะ
ขยับ ขยับมาเพราะว่าหน่วยงานทางราชการมาเยอะ
อืม ครับ ครับ อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ ที่ทางวัดปลูกเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมฮะ โอ้ สวยงามมาก
จอดบอก
ก็ เราใช้เวลา15 นาที
ค่ะ
อันนี้ถ้าไม่ทำถนนไว้นี่ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นถนนเชื่อมหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ